โย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ International Chest Day แม่ สำเนียงอังกฤษได้ปะ <laughs> โอเค วันนี้จะซ้อมกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ จะเปิดด้วย Incline barbell bench press นะครับ วันนี้นะครับ โปรแกรมวันนี้จะเล่นท่าหลักนะครับ ท่าแรกทั้งหมด 8 เซตนะครับ ก็เป็นไอเดียเนาะ โปรแกรมนี้ก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆเอาไปปรับประยุกต์ใช้หรือเอาไปทดลองเล่นกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเขียนชื่อท่า แล้วก็จำนวนเซตจำนวนครั้งนะไว้ใน description แล้วก็ช่องคอมเมนต์เหมือนเดิม ในท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่าเนี่ย High Incline Dumbbell Chest Press นะครับ จะปรับเบาะสูงขึ้นมานิดนึงนะประมาณ 60 องศา หลายคนเล่นท่านี้เราโดนหัวไหล่นะครับ ก็ ถ้าโดนไหล่ก็ drop น้ำหนักออก แล้วถ้า drop น้ำหนักออกแล้วยังโดนหัวไหล่อยู่ก็ไม่ต้องเล่นนะครับ <laughs> ไม่จำเป็นนะ อันนี้เป็นท่าแต่งเฉยๆ ไปครับ เล่นทั้งหมด 5 เซต เซตละ 12-15 ครั้งนะครับ บางทีก็ถ้าแรงเยอะก็ 20 ก็มี โอเค ไปครับ โอเคครับ ก็ซ้อมเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ซ้อมเป็นกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นไอเดียในการซ้อมกล้ามเนื้อหน้าอกของเพื่อนๆใน session ต่อไป ต่อไปก็จะมาตอบคอมเมนต์นะครับ จากน้องทศวรรษณรงค์ชัย พี่เล่นมากี่ปีแล้วครับ ในช่วงที่ diet พี่ทานอะไรบ้าง อยากให้ทำคลิปครับ ก็เดี๋ยวตอบเป็นอย่างๆเนาะ ผมเล่นมาเนี่ย เล่นกล้ามนะ เล่นมาประมาณปีที่ 8 เข้าปีที่ 9 แล้ว ก็ค่อนข้างนานพอสมควรนะ ก็ยังได้แค่นี้นะครับ ก็เพราะว่าในช่วงปีแรกๆนะครับที่เป็น newbie ที่เป็นมือใหม่ความรู้ค่อนข้างมั่วมากนะครับ ก็คือแบบเขาให้ทำอะไรก็ทำนะครับ ไม่มีความรู้ที่แบบถูกต้อง ไม่มีความรู้เกี่ยวกับสารอาหาร ไม่มีความรู้เกี่ยวกับอะไรเลย น้องๆที่ดูอยู่ก็ถ้าไม่อยากเสียเวลานะครับ หาความรู้ที่ถูกต้องซะตั้งแต่แรกๆนะครับ แล้วคุณจะไม่เสียเวลาเกือบ10 ปี เพื่อที่จะได้รูปร่างแค่นี้ ในช่วง diet ทานอะไรบ้างครับ แหล่งคาร์โบไฮเดรตเนาะ หลักๆก็จะเป็นพวกข้าวโอ๊ต ข้าวขาว มันเทศต้ม มันเทศนึ่ง หน้าปากซอย อร่อยมาก โปรตีนเนี่ย หลักๆก็จะมีอยู่ 3 อย่าง ไก่ ไข่ แล้วก็เวย์โปรตีน ก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือ Mass Gainer นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกออกมาแล้วกันนะว่าทำไมผมถึงเลือก Mass Gainer ก็แหล่งไขมันก็จะเป็นพวกน้ำมันคาโนล่า น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว ใช้น้ำมันเนี่ยในการประกอบอาหาร ซะส่วนใหญ่ แล้วก็น้ำมันมะกอกก็กินดิบบ้าง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ หลังจากที่ผมหายไป ค่อนข้างนานนะครับ คือไม่ได้ไปไหนนะ คือไปเคลียร์ธุระส่วนตัวนิดนึงนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเวลาอัดอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้ซ้อมตามโปรแกรมด้วย ก็เลยคิดว่าเป็นช่วงแบบ พักไปแล้วกันเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครที่มีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรนะครับ คือสามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปเป็นแบบ Q&A ให้ก็ได้ หรือถ้าบางคำถามที่แบบผมสามารถที่จะตอบได้เลยนะ ตอนนั้นไม่ยาวเกินไป ผมก็จะตอบให้เลยนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ